แม่อย่าบอกแฟนนะว่าหนูจะไปซื้อของเล่น
แฟนใคร
แฟนแม่นั่นแหละ
แฟนแม่น่ะคือใคร
พ่อ พ่อ แม่อย่าบอกแฟนนะว่าหนูจะไปซื้อของเล่น
แฟนใคร
แฟนแม่นั่นแหละ
แฟนแม่น่ะคือใคร
พ่อ พ่อ
แฟนแม่คือพ่อ แล้วทำไมหนูไม่เรียกพ่อเลยล่ะลูก ฮะ
ก็กลัวพ่อตาตีตู่แรง
ก็กลัวพ่อตีตูดพ่อเคยตีเหรอ
ใช่
ตีตรงไหนแม่ไม่เคยเห็นพ่อตีหนูเลยนะ
ก็ไอ้ไม้อันนั้นไง
เอา
ไม้ที่ขัดอันนี้ไง
พ่อตีตูดหนูเหรอ
ใช่
จริงเหรอแท้แม่เพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่คอยแรงเลย
แรงเลยเหรอ
เหมือนแม่
<laughs> เดี๋ยวแม่ยังเคยตีนะ พ่อเคยตีด้วยเหรอ
ใช่
ตีตรงไหนบอกแม่สิ
ตีตู่
แล้วหนูร้องไหม
ก็ร้องอยู่นะ
เอาบอกหวยหนึ่งงวดนี้ออกอะไร งวดนี้ออกอะไรคะ ถ้าบอกหวยถูกแม่ซื้อของเล่นให้นะ
Yes
อ่ะซื้อบอกกันนะบอกออกตัวยังมือนี่ออกยัง
ระบายตรงนี้เหรอ
บอกก็ได้ หวยออกอย่างนะ
เนี่ย แล้วก็ เสร็จ แค่นี้